นะครับสภาพอยู่ตอนกลางคืนนะใช่ไหมยาย
ครับ
ค่ะ
อยู่กันอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ก็เนี่ยอย่างนี้แหละสบาย
เนี่ยอย่างเงี้ย
นี่ครับนี่
ลมเย็นดี
นี่ก็ที่ได้นี่ก็เขาบริจาคมามั่ง
ครับ
แล้วก็ บางทีเก็บถังขยะที่มันสะอาดมามั่งเพราะเราต้องใช้ได้
ครับ
อืม
ที่พักตากอากาศนะยายนะเราก็มองเป็นที่พักตากอากาศนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ลมเย็นสบายเลย
ลมเย็นสบายคือ
แต่ตอนกลางคืนนี่ก็ทายากันยุง
กลางคืน ไม่ ยากันยุงทากอย
แล้วก็ยอ
ไอ้นั่นซอฟเวลซอฟเวล ซอฟเวลดี
แต่ยุงก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีนะคะฉันนอนหลับสบายมาอยู่นี่อ้วนท้วน แล้วก็อยู่กันสองคน ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งอยู่กันอย่างสุขสบาย
โทษนะครับยายคนที่ไหนครับพอ
ปราจีนบุรี
ปราจีนบุรี
ค่ะนี่เขาคนสี่แยกบ้านแขกวงเวียนใหญ่นี่คลองสาม
ครับ โทษครับ ยายอยู่ปราจีน
ค่ะ
อยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองบ้านเลขที่29 29ชกเชอหลังที่ทำการไปรษณีย์เก่าอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
โทษนะครับยายอายุประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
79นี่63
79 63
ค่ะ ยายแก่กว่าเขา16 ปี
อยากอยู่มาอยู่นี่
มาอยู่ด้วยกันนี่ ประมาณกี่ปีแล้ว
2 ปีกว่าแล้ว
2 ปีกว่าที่เขาเห็น5 ปีเนี่ยเขาเห็นฉันคนเดียว
อืม
แล้วก็เข็นอยู่
ใช่
ใช่ อันนี้ เนี่ย
แล้วโทษนะครับยายเคยคิดอยากกลับไปที่ปราจีนไหม
ไม่อยากค่ะเพราะว่า
เพราะว่า
มันมีพี่น้องหลายคนเดี๋ยวนี้บ้านนั้นเป็นส่วนกลางไม่ใช่บ้านเราโดยเฉพาะแล้วมันไม่อิสระมีบางคนรวยบางคนจนคนรวยเขาก็เหยียบคนจนฉันถึงได้ ย้ายมาเลยปัจจุบันนี้ฉันย้ายมาอยู่พระประแดง
ครับ
ย้ายมาเลยย้ายสำมะโนครัวออกจากโน่นเลยแต่เดิมดั้งเดิมนะอยู่โน่น มันพี่น้องมันไม่สามัคคีกัน
ครับ
คุณขาเขาอยากจะรับฉันไปอยู่แต่รับไปอยู่แบบไปซักเสื้อซักผ้าทำโน่นทำนี่รีดผ้าฉันแก่แล้ว
ครับ
ฉันอยู่กับตาสบายกว่า
ครับแล้วโทษนะครับ มีพี่น้องทั้งหมดกี่คนครับ
ไม่ฉันมีลูกแม่ฉันมีคนเดียวเขาลูกคนเดียว
อืม ครับ
ตรงนี้เขาเท่าไหร่
นะ
ลูก3-4 คน
อืม
อืม อะไร
แต่นี้เราก็ต่างคนต่างไป
ต่างคนต่างไปมันโตกันแล้ว แต่เขาก็มีบ้านอยู่ ข้างวัดอะไรนะอนงคาราม
อ่า ที่ของวัดอนงคาราม
ที่ของวัดแต่ที่เขาน่ะย่าเขาเป็นคนบริจาคให้วัดเขาเป็นคนมีตังค์แต่ว่าเขาล่อนเล่ เขาไม่เขาชอบอิสระ อะไรถึงมาเจอกัน
อืม
เราอยู่กันอย่างสุขสบายรักกันดีไม่มีปัญหา
เดี๋ยวถ้า
แต่ถ้า
ปกตินอนหลับนอนประมาณกี่ทุ่มอะครับหรือว่าแล้วแต่
หลับนอนที่ เหรอ
ก็เนี่ยนอน
เดี๋ยวก็หลับแล้ว
เวลา2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็หลับแล้ว
สองทุ่มสามทุ่มก็หลับแล้วพอตื่นอีกทีก็ประมาณ5 ทุ่มแล้วนอนไปอีกทีตื่นอีกทีก็ตี 3ก็สว่างไปหากินกันแล้วทางนี้ก็เก็บคุมไว้ ของที่ คุมไว้ก็ไม่ใช่นั่นนะของเขาก็มาลักอย่างนี้เราต้องเอาติดรถไปนะ
ครับ
ของกินของใช้เราต้องเอาติดรถไปที่คุณให้เนี่ย เพราะฉะนั้นจะซื้ออะไรของดีๆมาให้เยอะๆไม่ได้ พวกนี้ต้องเอาผ้านวมไปด้วยนะ
อืมอืม
อืม
เอาไว้ก็หายดิ
คือพูดถึง
พูดถึงขโมยละ
ของ
ของมีค่าไม่เอาไม่ได้พวกถ้วยชามถ้วยโถจะให้อยู่ดีกินดีกว่านี้ไม่ได้
ค่ะ อืม เอาแค่แบบว่า
เอาแค่พออยู่ได้
วันวันต่อวัน
5 วันต่อวันพออยู่ได้
อ๋อครับ
แล้วของนี่ก็ไม่ต้องซื้อมามาก พอกิน
เพราะเราไม่อยู่มันก็ขโมยหมดอะ
ขโมยหมดแต่นี่เราจะใส่รถไปรถเราใหญ่พอได้
อืมครับผมครับ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวงั้น
ค่ะ
อ่าขอบคุณครับ
เดี๋ยว โอกาสหน้าเดี๋ยวผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
มาให้ ครับผม ขอให้ดูแลสุขภาพนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณ
ตายายครับผม
ครับ